มีตาแล้วก็มีหัว เนี่ย อืม จุ่มลงไป อืม อร่อย ไข่ตัวค่ะทุกคน เป็นไข่เป็ดเวียดนามนะ สั่งมาจากเพจเพจหนึ่งนะคะ กินครั้งแรกด้วยค่ะ เอาไปต้มก่อน ทำความสะอาดแล้วก็เอาไปต้มนะคะ กินผักกับที่จะแกล้มด้วยเขาบอกว่าต้องกินกับผักแพรว ผักแพรวนี่คือขาดไม่ได้เลย มา มากินกันเลยจ้ะ เดี๋ยวมาลอง พี่ก็กินครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ยังไม่เคยกิน นี่คือปอกมาแล้วส่วนส่วนหนึ่งเนาะ คือสั่งมาสิบสิบฟอง สั่งมาเทสทดสอบก่อน นี่เป็นระยะสอง ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย อืม มีน้ำออกมาด้วย นี่ก็จะเป็น ระยะสองนี่ ลักษณะของเขาก็คือเหมือนจะมีหัวออกมาแล้ว มีน้องน้องเขาเริ่มจะมีขนอ่อนๆนิดนึง เอาออกได้จ้ะ แล้วก็มีตา กำลังจะ คือยังไงอะกำลังกำลังจะเป็นแบบว่าโครงสร้างของน้องอะเนาะก็คือว่าอย่าดราม่านะคะ ทุกคนก็คือว่าน้องอะคือเติบโตไม่ได้แล้วเขาก็เลยต้องมากลายเป็นอาหารเนาะ วันนี้นะก็จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือว่าปั่นขาอ่อนใส่นะคะ มาคำแรกเลย แกะเอาไปก่อน อืม จุ่มลงไป อืม รสชาติมันได้นะ อืม อร่อยนะคะทุกคน ไม่แย่เลยอ่ะ อืม กินครั้งแรกแล้วก็คำแรกด้วย รสชาติของเขาคือจะมีความเค็มนิดๆ นัวนำ แล้วก็กรึบๆ อืม อร่อยนะ เนี่ย แล้วก็ส่วนของเอ่อ ไข่ขาวของเขาอะค่ะ ก็จะเป็นด้านๆ จะเป็นกรึบๆอะ เค็มนำนัวตามแล้วก็ มันๆ เดี๋ยวลองแกะ แกะไข่ขาว อืม ไข่ขาวก็คือว่าด้านแล้วอะค่ะทุกคน คือน้องแบบว่าเตรียมเตรียมตัวแบบ จะเป็นตัวแล้วไงมันก็เลยด้าน โอ้ยหก อืม ได้นะ ไม่แย่นะคะทุกคน อร่อยเลยแหละ อืม อืม อร่อย อร่อย อืม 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 มีน้ำออกมาด้วยค่ะ น้ำของเขาจะอยู่ข้างใน อืม อืม นัว นัวนัวเค็มๆค่ะทุกคน มันได้อยู่นะ มันได้เลยแหละ ไม่ใช่ว่าได้อยู่ ได้อยู่นี่คือ คือหมาย หมายถึงว่าไม่ได้ ได้นะ คืออร่อยเลยสำหรับบิ๊กนะคะ คือชอบ เมนูของคนอีสานเลยเนี่ย ไข่ฮังฮัง นี่นะคะทุกคน คือจะมีตาของเขาออกมาแล้ว มีตาแล้วก็มีหัว เนี่ย อืม จุ่มลงไป อืม อร่อย ตรงที่ว่าเป็นไข่ขาวของเขาอะค่ะ เป็นด้านๆ อืม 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 กรึบกรึบอะ กรึบกรึบเหมือนกิน เหมือนกิน เหมือนกินเอ็นไก่ อืม อืม มีความหนึบหนึบ ลองตัวนี้ นี่ค่ะ แบบกำลังเป็นแบบกำลังจะฟักเป็นตัวเลย อืม นัว เนี่ยค่ะนี่ก็คือจะเป็นเริ่ม ฟองนี้ก็เริ่มฟักตัวแล้วค่ะนี่ค่ะเริ่มเป็นแขนเป็นขาเป็นปีกเป็นหัวเป็นตาของน้องออกมา แต่เราจะไม่กินตรงนี้นะคะเราจะเอาออกเนาะ อืม จิ้มลงไป อืม นัว ขิงขาว อืม กรุบกรุบ เหมือนเคี้ยว เอ็นไก่ อืม ฟองนี้ ระยะสองเหมือนกัน บอกแม่ค้าว่า ยังไม่เคยกินเลยค่ะ จะเพิ่งจะลองกินครั้งแรก เพราะว่าเห็นเขากินแล้วน่าอร่อยดี ก็เลยบอกว่าให้เขาจัดมาแบบว่าขอระยะหนึ่งกับระยะสองรวมกัน ปรากฏว่าแม่ค้า จัดระยะสองมาให้ทั้งหมดเลย ไม่มีแบบเป็นด้านเลยค่ะ มีแต่เป็นแบบว่าพร้อมน้องเขาจะพร้อมเจริญเติบโตมากเลยอะระยะสองอะค่ะ แต่อร่อยค่ะ กินครั้งแรกก็ติดใจเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องสั่งอีก เพิ่มโปรตีนค่ะ เมเมนูนี้โปรตีนสูงนะคะ ไข่ด้าน เข้าไปเลย ลงคอแล้วลงปากลงท้องละ เป็นตัวเลยค่ะตะกี้ เข้าไปอยู่ในท้องละ ดูน่ากลัวนะ อืม แซ่บ อืม ฟองนี้ ฟองนี้ก็เต็มวัยแล้วค่ะโตเต็มวัยแล้วพร้อม พร้อมที่จะ พร้อมที่จะ อธิบายไงดี มีหัว มีปีก มีขามีแขนมีตา แต่น้องโตต่อไม่ได้นะคะน้องก็เลยต้องเป็นอาหารนะคะทุกคนอย่าดราม่านะเพราะว่าน้อง โอ้นี่ค่ะ นี่คือปีกของเขานะคะ ปีกของน้อง ดึงออก น้ำเขานี่เป็นเค็มๆมันๆนัวๆ นี่ค่ะ ว้าว อืม สาระแหน่ กินกับสาระแหน่เข้ากันนะคะทุกคน ติดใจเลยครั้งแรกติดใจเดี๋ยวต้องสั่งอีก ลองเอาช้อนมาตัก ไม่ได้หยิบช้อนมา เดี๋ยวเราฟอง <laughs> จุ่มลงไป ขออนุญาตดูดนิ้ว เพราะมันแซ่บจริงๆ อืม กรุบกรุบ อืม สด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหืมหก หกฟอง กินคนเดียวหกฟองเลยค่ะทุกคน กินครั้งแรกด้วย กินแบบว่ากินเหมือนน่าอร่อยมากเลยใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าอร่อยจริง ถ้าใครยังไม่เคยลองกินนะคะ ถ้าอยากจะลองกินก็ลองสั่งมากินดูนะ ต้มยี่สิบนาทีนะคะพี่ต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่า แล้วก็ใส่เกลือ นี่แหละค่ะ คือดับคาวได้ดีมาก อืม ร้อนแล้วก็อิ่มแล้วค่ะทุกคน ไม่ดราม่ากันนะคะ คลิปนี้นะคะ เนาะ ถ้าใคร ถ้าใครอยากจะลองก็อยากบอกเลยว่า คนเรามันก็ต้องมีครั้งแรก มีครั้งแรกถ้าเราติดใจมันก็ต้องมีครั้งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดจนถึงครั้งที่ร้อยเนาะอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่เคยกิน ถ้าเราอยากลองเราก็ต้องกินค่ะ Kruabaanbiz สนับสนุนให้คนที่เข้ามาดูผ่านเข้ามาดูนะคะ สนับสนุนให้คนกินข้าวอร่อยค่ะ แต่ว่าคือคนมาเห็นคลิปนี้แล้วไม่รู้ว่าจะกินข้าวอร่อยหรือเปล่านะ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ทุกคนเนาะวิธีการใช้ชีวิตการอยู่การกินมันมันไม่เหมือนกันนะคะเนาะไม่ดราม่ากันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ